กินข้าวเมื่อเช้าเนี่ย จำเป็นยังต้องมาพิมพ์ว่าไม่เห็นด่า FC เลยเนี่ยมันเกี่ยวยังกันกับกินข้าวกันเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงด่า
แต่ไม่ได้ยินเสียงด่าสิวันนี้
เสียงด่า FC เลยว่าซะ
เออ
เอาเวลากูด่าเขาว่ากูด่าเวลากูบ่ด่าเขาว่าคอมเมนต์แบบนี้ สรุปเราสู้ต้องการแบบไหนกันแน่
ประกาศ จะที่บอกแนวไหนของกัน เอาเป็นว่าเป็นตัวของตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ ใครขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่มาบอกทั้งว่าหนึ่งอย่าโต้ตอบ สองตอบเลยน้องมนมันหลายผู้หลายคนหลายความคิดอันไหนไม่ใช่ต้องออกมาปกป้องมาอธิบายชี้แจงนะพ่อก็เห็นอธิบายชี้แจงก็มีคนมาบอกอย่าโต้ตอบอย่าตอบโต้ เอาเป็นว่าข่อยขอลองนี่พี่น้อง ให้ผู้ข่อยเฮ็ดคลิปด้วยขอขอบคุณความห่วงใยอีหลีเด้อพี่น้องเขาบอกจากใจอีหลีแต่เขาบอกเป็นนี่ก็ว่าข่อยเสียแจงบอกเอามาขอขอบคุณขอบใจที่ความหวังดีที่ไหลมายังกับเทน้ำเทถามาหาครอบครัวผู้ข่อยขอบคุณที่ฮักลูกผู้ข่อยขอบคุณที่ สิเว้าใส่เรื่องฮักอีหลีขอบคุณอีหลีแต่ว่า ขอต่อพี่น้องขอให้ผู้เฮาเฮ็ดคลิปด้วย เป็นตัวของตัวเองแล้วก็เฮ็ดแนวสิ่งที่ FC ผู้ข่อยเพิ่นมักเบิ่งให้ผู้ข่อยได้เฮ็ดตามเพื่อใจผู้ข่อยแน่ถ้ามันผิดถ้ามันเป็นหยังกลับมันเป็นเรื่องของผู้ข่อยดอกเนาะขอขอบคุณในรายที่เป็นห่วงเด้อพี่น้องแต่สิ่งที่ผ่านมา มันก็เป็นประสบการณ์ที่ผู้ข่อยได้เรียนรู้ได้รู้แล้วล่ะแต่ที่ว่าให้มันเป็นคือเก่าดอกเป็นยังไง แต่ว่าการทำคลิปเนี่ยขอให้เป็นตัวของตัวเองซะ คือว่าข่อยกับน้องมันอยากเฮ็ดหยังเนี่ยก็ คันที่ข่อยเฮ็ดตามคนบอกคนสั่งมันหลายคน บางคนก็ว่ากินอย่าเสียงดังกินเสียงดังน่ารำคาญไม่น่าดูอีกบางคนก็ว่าทำไมไม่ซื้อไมค์มาใส่ การกินโชว์กินอะไรต้องกินเสียงดังๆให้คนได้ยินป้าไม่ค่อยได้ยินแม่ไม่ค่อยได้ยินเขาก็เอาใจคนบ่ถูกพี่น้องจนว่าเพิ่นส่งไมค์ข่อยก็ยังมีแต่ก็ใส่มามันก็หลายปีตามยังไปมันก็ห่างกันหลุดร่อนไปเขาก็เคยใส่ เอาว่าร้อยพ่อพันแม่เอาเป็นว่าเฮาเบิ่งช่องไหนเฮาก็ให้เกียรติเจ้าของช่องเพิ่นนำโดยการว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดเฮาเบิ่งเฮาก็เบิ่งไป เฮาก็มีสิทธิ์แนะนำได้อันใดมันดีกว่าก็เอามาปรับปรุงบ่แม่นว่าข่อยบ่เอาคอมเมนต์ FC มาเด้ข่อยปรับปรุงหมดแต่พี่น้องว่า ตั้งกับข้าวหน้าตาแบบนี้มีผักมีอะไรข่อยเอาความเพิ่นมาเพิ่นบอกดีเสื้อผ้าก่อนจะออกคลิปเนี่ยรู้จักใส่ให้มันสะอาดสะอ้านทรงผมหน้าเผ้าอาบน้ำล้างหน้าก่อนจะมาทำคลิปนี่ข่อยเอาตัวอย่างที่เพิ่นบอก น้องมนต์ขอเมนูแกงหน่อไม้หน่อยอะไรก็หาได้ก็เอาแม่น้องแม่ได้ว่านี่พวกข่อยเฮ็ดตามเด้เอาบ่าวเพชรซอยจุให้กินหน่อยเอาข่อยเฮ็ดถ้าบ่าวเพชรล้มวัวกินกับพ่อแม่พี่น้องหน่อยบ่าวเพชรเป็นคนเลี้ยงเลยนะเอาคำแบบนี้ข่อยเฮ็ดได้บ่มันเนี่ยเอาแม่จะลองตอบดู เอารับแล้วบ่ <laughs> มันก็เฮ็ดให้บ่ได้ เอาเป็นว่าข่อยเฮ็ดตามกำลังข่อยเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดตามกำลังเฮ็ดตามสไตล์ของข่อยก็เฮ็ดได้นะพี่น้องข่อยสิไปเอาคนหลายคนมันก็
อันนั้นอะ
สุภาษิตเนาะเพิ่นว่ากันเฮาเฮ็ดให้ถูกใจคนอื่นน่ะมันหลายคนต้องเฮ็ดได้อะพี่น้องแต่ถึง ไม่รู้ โอ้ยแล้วปวดนมแล้ว
สั่งมันเดี๋ยวมันไปโรงเรียนเขาไม่ได้ดูดแล้ว
กลับมาที่ไหนกลับมาที่ไหนนี่กลับมา
นี่นะกาปาที่ไหน อะไรคือกาปาที่นาคืออะไร กาปาที่นาคืออะไรนี่ค่ะ
เอาลูก
แม่ขอบกะที กินลูก
เจ้าก็จะอันนั้นไป
ฮะ
เปลี่ยนอันนั้น
ก็อยู่หน้าบ้านนั่นเด้จ้ะ โซ่ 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 เอามา เป็นหวัด กิน กิน กินเร็วๆ เพิ่มไปน้ำ ชุดอ่ะ สิมาตัดสิน บ่ต้องมาสงสารน้องดอก ลูกกูเป็นหยัง ลูกกูบ่ได้เป็นหยัง เออ ลูกกูก็ปกติ มันบ่ได้เป็นหยังดอก เพียงแต่มันบ่อยากเว้าซื่อๆ เออ แค่นั้นเอง การที่เด็กพูดช้า สูสิมาตัดสินว่าลูกกูเป็นอันนั้นเป็นอันนี้ สูบ่แม่นหมอ สูบ่แม่นเทวดา แม่นหมอเทวดา สูสิมาตัดสินว่าลูกกูเป็นอันนั้นเป็นอันนี้ บ่ทันหมู่ เอาสิอยากทันเขาเฮ็ดหยังได้ เออ คนเฮามันเก่งบ่คือกัน สิอยากไปทัน สิอยากไปแข่งไผล่ะ เออ ถึงเวลาก็จะกลับไปเรียน มึงบ่ต้องมาเดือดร้อน เรียนหรือบ่เรียนก็บ่ต้องมาเดือดร้อนเรื่องของกูอีก เออ นะ กูบอกหลายเทื่อ บ่ต้องมาเดือดร้อนเรื่องลูกกูนะ มึงบ่ได้มาส่งเสีย มึงบ่ได้มาเลี้ยงดู เออ ลูกกูสิมาซึมซับอีหยัง ให้อยู่นำมึงบ่ มันจังสิดีบ่ ฮะ เด็กน้อยมันอยู่นำพ่อนำแม่มันดีจะตายห่า กูสิบอกไว้ให้ บ่าวเพชรจบ